รองคู่เอกของรายการศึก Eminent Air ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับประจำวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธีจัด มาดูยุทธการทอเทพสุทินครับจากราชบุรีส่งเข้าประกวดครับเจอกับมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมหรือว่าวอปัญญาวัยเดิมนะครับเสียหนึ่งเคซ่ายิมขึ้นมาถอดมงคลให้ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วที่มวยดีวิถีไทยช่องสิบเอ็ดเป็นทางด้านของยุทธการพลิกเอาชนะ มวยสดอย่างมงคลเดชเล็กไปได้สนุกครับ เจ็ดไฟก่อนหน้านี้ชนะรวดนะครับมงคลเดชเล็กแล้วมาแพ้ยุทธการในไฟล่าสุดไฟนี้ครับไม่ต้องรอนานครับไม่ต้องแค้นข้ามปีครับโปรโมเตอร์จัดให้ล้างตากันเลยเอาเสียบซ้ายครับทางด้านของมงคลเดชเล็กเสียบซ้ายยุทธการรอจังหวะอยู่แล้วนะครับ มวยรุ่นน้องครับมงคลเดชเล็ก ฟันศอกซ้ายครับมงคลเดชเล็ก เดินต่อครับวางแข้งซ้ายครับมงคลเดชเล็ก หัวทิ่มครับ เดินต่อครับมงคลเดชเล็ก เสียบซ้ายไป ร้อยเอ็ดนะครับเจอกับราชบุรี เป็นนักชกพ่อลูกสามนะครับ มีลูกฝาแฝดวัยน่ารักคนหนึ่งแล้วก็คนเล็กอีกคนหนึ่งครับทางด้านของยุทธการ ใช้สีเสื้อทอเทพสุทินของพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับอดีตรองนายกรัฐมนตรี ส่วนทางด้านของมงคลเดชเล็ก มาใช้สีเสื้อ เคซ่ายิมนะครับเจ็ดไฟชนะรวด ขวาง ขวางเอาแทงซ้ายครับ ชนถึงตัวเอาแหมแทงกระจับครับ เอาแทงกระจับครับ แทงเข่าซ้ายโต้ครับมงคลเดชเล็ก กรรมการบุญพา ไม่มีเตือนเลยครับ ต้องเตือนหน่อยแหละครับคือกรรมการต้องต้องไวนะครับอยู่ใกล้มวยมากที่สุดแล้วครับ จะบอกว่ามองไม่เห็นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามองอยู่ตรงนั้นครับเอาแข้งขวาครับ ฟันศอก แทงเข่าซ้ายครับ เข้ามาขวางได้ทันครับจังหวะนี้ ต่อยลำตัว อาปาคัดเจอแข้งซ้ายของมงคลเดชเล็กเกี่ยวแล้วคืนขวาครับยุทธการตลาดหลักทรัพย์ในยกนี้นี่ อยู่ที่ทางด้านของมงคลเดชเล็กนะครับต่อ เจ็ดสี่ ครับ ต้องใช้สภาพร่างกายที่หนุ่มกว่าสดกว่าบดเข้าไปครับตีขวาตีซ้าย ชื่อเดิมสีเสื้อเดิมก็คือแสงเพชรณปิ่นทองครับศอกซ้ายครับยุทธการ แข้งซ้าย แข้งซ้ายครับมงคลเดชเล็ก มาหมดยกหมดยกครับหมดยก ดื่มน้ำ หมดยกสามขึ้นยกสี่ครับ มงคลเดชเล็กต่อเจ็ดสอง โจสกลครับ ชี้ไม้ชี้มือครับ ยกที่สี่นะครับอ่าทางด้านของน้ำเงินเต็ดต่อเจ็ดสองนะครับต่อแพงครับ ล็อกลัด ฟันศอกครับ ปัดขาครับ ยกสามก็ถือว่าได้เยอะครับมงคลเดชเล็กแข้งซ้ายหลุดครับเจอฮุกซ้ายของยุทธการ ฟันศอก แต่ครั้งที่แล้วที่แพ้นี่ก็เพราะว่าแม่มั่นใจในตัวเองมากไปหน่อยครับ กรรมการแยกออกมา เดินต่อครับต่อยลำตัวครับชกละเอียดเจอเข่าซ้ายของมงคลเดชเล็กเดินชนเข้าไปครับแทงเข่าซ้าย ยุทธการแทงซ้ายอาจจะปัดขาไม่ได้ครับห่วงปัดขามากไปหน่อยโยนเข่าขวาครับสวยครับ แทงเข่าขวาครับมงคลเดชเล็ก โอ้แล้วก็รัดตีเข่าขวาครับ เอาคางมาช่วยนะครับคางช่วยกด ชนต่ออีกแล้ว ปัดขาไม่ได้อีก แข้งซ้ายเจอฮุกซ้ายลำตัว เสียบเขาแหมเข่าไอ้กัดนี่ครับต้องระวังครับกรรมการ โอ้นักมวยไม่ฟ้องก็ต้องก็ต้องเตือนนะครับคือเห็นแล้วก็ต้องเตือนแหละครับไม่ต้องรอฟ้องครับอ้าว ต่อยซ้ายลำตัวครับเอาแทงกระจับอีกแล้วครับ อืมแทงสั้นไปนิดนึงครับ อาจจะไม่ได้ตั้งใจแหละครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับทางด้านของเจ้า ยุทธการครับอือหือโดนอีกแล้วครับ แต่เมื่อแทงแทงโดนอ้าวโอ้ยบาดเสียวครับตรงนี้ แทงโดนบ่อยๆก็ต้องต้องรู้ตัวเองครับเอาเสียบซ้ายครับมงคลเดชเล็ก อ้าวแทงซ้ายครับ บางทีตั้งใจจะแทงหน้าขานะครับเนี่ยครับเริ่มเริ่มฟ้องแล้วนะครับคือโดนบ่อยครับ แข้งซ้ายแต่ก็เข้าใจแล้วครับนักมวยเขาไม่ได้คิดจะเอาเปรียบกันเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอกครับ บางทีบางครั้งอาจจะแทงหน้าขาแต่มันมันไปฉลับ อยู่แทงได้ต้องทำไปก่อน กรรมการต้องดูดีๆฮะกรรมการ อยู่ใกล้ที่สุด หูไวตาไวครับเห็นแล้วก็ต้องเตือน ไม่ต้องรอฟ้อง แข้งซ้ายครับอือแข้งซ้ายสวยเอาซ้ายอีกทีนึงเอาโหสองแข้งนี้สวยครับแต่ว่ามงคลเดชเล็กก็พยายามโต้ครับแทงเข่าขวาไปครับยุทธการ ปัดขามาแทงเข่าขวาครับ ฮึดขึ้นมาครับฮึดขึ้นมาครับมีอัดฉีดด้วยนะครับห้าหมื่นตีเข่าขวาครับแทงเข่าขวาโต้ครับมงคลเดชเล็ก ซ้ายไป ฮุกซ้ายเจอแข้งขวาครับแข้งขวาของยุทธการครับ อ้าวละครับ หน้าคว่ำลงไปครับ โยนเข่าครับ ปัดขาคืนมาเสียทรงหน่อยหมดยกครับ ไม่ได้ยินเสียงระฆังเลยครับโอ้โหดูครับยี่สิบวิสุดท้ายนะครับยุทธการเร่งขึ้นมานะครับ โอ้พลิกกลับมาต่อเลยครับนี่แหละครับมวยไทยสมัยใหม่ นี่คือเรื่องของราคาต่อรองนะครับแต่ว่าคะแนนในใจของกรรมการก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าให้คะแนนกันทุกยก ยุทธการพลิกมาต่อ สองหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ ไอ้ที่ทำมานี่หายจ้อยเลยครับทางด้านของมงคลเดชเล็กแต่ไม่ได้เกี่ยวกับการให้คะแนนกรรมการนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง คะแนนก็ส่วนคะแนนนะครับเรื่องของราคาต่อรองก็เป็นเรื่องของเซียนมวย ไม่เกี่ยวกันโดยชัดเจนครับ แม้ว่าบางทีบางครั้ง จะแพ้ไปตามราคาต่อรองก็จริงครับเอาละครับ ยกสุดท้ายมงคลเดชเล็กต้องเดินครับ แข้งซ้ายครับ ยุทธการแหมมาได้ปลายยกสี่เอาแล้วไปหยุดไม่ได้นะครับอือหือเสียหลัก แต่ไม่ล้มนะครับ กรรมการแยกออกมาครับกรรมการบุญพา หันไปมองทีมงานครับทีมงานบอกว่า มันต้องเดินนะครับ ตีเข่า ตีเข่าขวาครับ รัดตีซ้ายตีขวาครับ ตีเข่าขวาครับ มงคลเดชเล็กเอาละครับกองเชียร์ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งมาเชียร์มวยรอง มงคลเดชเล็กเดิน แข้งซ้ายครับแม่ได้แต่กินเปล่าเอาแข้งขวาเอาเกี่ยวขาไม่ได้แทงเข่าขวาครับ แทงขวาไปครับพยายามจะบิดจะหักเอาเสียหลักก่อน อ้าวทรงไม่สวย โอ้ใจหายใจคว่ำจริงๆครับมวยคู่นี้ เดินครับมงคลเดชเล็ก ถีบซ้ายไว้ครับยุทธการ ตีขวาครับแหมลูกนี้แกจับแล้วทำดีครับ ตีซ้ายครับ รอจังหวะตีให้มันลูกมันชัดเจน ลูกชายฝาแฝดในเชียร์ที่มุมครับเอาไม่เข้าแม่แม่เกือบครับเกือบครับแม่หันไปมองแบบไม่ได้สำเรืองมองคู่ต่อสู้ครับ ค่อยๆหันนะครับ เอาแข้งขวาครับยุทธการ มงคลเดชเล็กแข้งซ้าย แทงเข่าแทงหน้าขาครับนี่แหละครับเจตนาจะแทงหน้าขาครับ อ่าเด้งตีขวาครับ มงคลเดชเล็กก็รัดเอวแล้วตีขวาครับ กรรมการแยกออกมา อ้าวแข้งแข้งแทงเข่าแทงเข่าขวาครับพยายามจะปัดขาไม่ได้ติดเชือกอยู่ครับปัดไม่ลงอยู่แล้ว โอ้ชกกันสนุกครับมวยคู่นี้ภาคสามมีแน่ครับ และจากนั้น ยุทธการมาเตะหลุดครับ เอาแข้งขวาเตะไม่เข้า เอาโยนมาครับเอา โอ้โหดูครับจนวินาทีสุดท้ายครับเพื่อนลูกเพื่อนลูกครับ ช่วงนี้นี่นมเด็กแพงครับค่าเรียนก็แพง ก็เต็มที่แล้วครับนักมวยครับ หมดยกสุดท้ายพอดีเลย กรรมการบุญพาปรากฏผลครับรวบรวมคะแนนครับ สี่เก้าสี่แปดสามเสียนะครับเลิศสินธรรมนิยมวิสุทธิ์ยิ่งอุปการแล้วก็อนันต์เปี่ยมสุคนครับชูมือไปที่ทางด้านของ มงคลเดชเล็กเคซ่ายิมนะครับ ล้างตาได้สำเร็จนะครับเอาชนะคะแนนยุทธการทอเทพสุทินไปแบบ เฉือนหวิวว่าอย่างนั้นเลย